受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดีพิบัต nobody กันอีกครั้งแล้ว week นี้ ผมบอกเลยผมเล่น comp ที่ไม่ใช่ความเร็วฮะเพราะผมอยู่ฝั่งสีแดงผมรู้ว่ายังไงเฮ้ผมก็เปิดทีหลังแน่ๆเลย ผมก็เลยไม่เอาตัว buff ความเร็วไปฮะ แบนโซนิกแบนอะไรไป แล้วผมเลือกภูลีกับราชาทะเลลึกฮะและเขากดยอมแพ้ แล้วผมเพิ่งคิดได้ เฮ้ย ราชากับภูลีนี่มันโคตรโกงเลยนะ โกงมากฮะ โกงยังไงไปดูฮะถ้าคนนี้ไม่ยอมแพ้นะ เดี๋ยวให้ดูฮะ ว่าทำยังไงนะครับผมพอดีผมได้อยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยดิ เฮ้ยโซนิกกับภูลีต้องมาแล้วหรือเปล่าฮะแล้วก็แบนโซนิกครับโอ้อย่างนี้ครับ แบนเมทัลไนท์ฮะ นะครับผมแบนเมทัลไนท์ฮะเพื่อจะเอากัดก่อนนะ เดี๋ยวบอกเลยว่าผมไม่ต้องมีทัสึมากิก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาทัสึมากิจากฝั่งตรงข้ามก็ได้ว่าใช้ภูลีนะฮะ อ่าหลักๆเลยคือเราต้องมีราชาทะเลลึกกับภูลีนะครับผมเพราะฉะนั้น meta ที่เราจะเราเลือกก็คือเราต้องเลือกเขาแบนไปก่อนฮะตรงนี้ฮะเขาต้องแบนซูเปอร์อลอยดาร์กชายของเรานะครับผมหุยเขาเลือกมาเขาแบนเฮ้ยมีเกรวินด้วยแต่เราแบนเกริวนะ เดี๋ยวมันจะจบไวไป แบนเกวินแล้วกัน เอออ่าแบนแบน แบนซูเปอร์อลอยดาร์กชายแล้วก็เราต้องเอาโกลิบาสไปให้เขาแบนกับทัสึมากินะครับผมแล้วก็ราชาทะเลลึก เขาคงไม่แบนราชาทะเลลึกใช่ไหม เพราะมันขี้โกงมากเลย แล้วเราต้องมีตัว buff ความเร็วหน่อยนะเพราะว่าเราอยู่ได้ฝั่งสีฟ้าสัก ทีนึงโอ้โหแฟลชประกายแสง อะตอมิก โซนิกเอาล่ะแบนอะตอมฮะอะตอมมันถึกไปฮะตรงนี้เอาแบนทัสึมากิอย่างนี้ได้ใช้แล้วฮะ combo นรกฮะ เดี๋ยวโกลิบาสเราจะไม่เอาใส่ราชาทะเลลึกนะฮะ เราจะไปใส่ ให้กับนี่ฮะภูลีกับราชาทะเลลึกแล้วเป็น rune rune อะไรดี rune กัดก่อนเลย rune คีโอ้ยแต่เราไม่ได้ทัสึมากิฝั่งตรงข้ามซูเปอร์อลอยดักชายก็น่าจะไม่อยู่แถวหน้า อืมเอา rune อะไรดีกัดก่อนละกันนะครับผมอ่ะล่ะมาลองดูกัน ว่า จะโกงขนาดไหนนะภูริมันทำ stun ได้นะเพราะฉะนั้นการไล่ ulti ของราชาทะเลลึกก็ภูริไล่ ulti มันจะ stun ของแถวนั้นนะมาดูกันนะเอาละครับตรงนี้เอาซูเปอร์อลอยดาร์กชัยไปข้างหลังนี้ก็เสร็จดิฮะ ผมก็เปิดก่อนนะครับผมเป็น ซอมบี้แมนครับปาดไปตรงนี้แล้วขอให้ราชาทะเลลึกไล่ ulti ไล่ ulti ไหม โอเคไม่ไล่ ulti ครับมันสุดยอดไปเลยฮะอัดคลิปที่ไรเป็นอย่างนี้ตลอดฮะมารอดูกัน ว่าแฟลชประกายแสงจะโจมตีแรงขนาดไหนฮะ ถ้าเกิดเราได้ไล่ ulti ใช่ไหม เราจะได้ stun แถวหนึ่งไปก่อนเลยฮะเพราะว่าภูริมันได้ไล่ ulti นะตรงนี้เสร็จหยอโอเคไม่มีปัญหา แองเจิลฮะไปที่ซูเปอร์อลอยดาร์กชัยฮะเห็นไหมฮะแฟลชประกายแสงติด stun ครับ ติด stun อย่างนี้ฮะราชาทะเลลึกไล่ ulti อีกแล้วภูริไล่ ulti แถวบนฮะ ไล่ ulti แถวบนฮะ stun อีกฮะเป็นไงฮะ คือ คือเอาแล้วได้โซนิกมา อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ได้ซูเปอร์อลอยวะ โอ้ทำไมไม่ได้ซูเปอร์อลอย โอ้ย แต่มัน stun stun แบบ stun เยอะมากๆฮะ แล้วถ้าเกิดไล่ ulti อ่ะไม่มีไล่ ulti นะ ตรงนี้ โอเคครับ โซนิกกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งตรงข้ามฮะ ผมบอกเลยว่า stun รัวๆฮะเห็นไหมซูเปอร์อลอยดาร์กชัยของเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้ ulti นะ พอซูเปอร์อลอยไม่ได้ใช้ ulti เม็ด gem เขาก็จะไม่เพิ่มนะครับ มันค่อนข้างดีกับผมเลยทีเดียวเชียวครับ ม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปตรงนี้ฮะ คืนซูเปอร์เทเลคนิคอลเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยไล่ ulti เลยวะเออไล่ ulti หน่อยไล่ ulti ใส่แฟลชประกายแสงครับตรงนี้แล้วภูริได้ไล่ ulti อีกรอบหนึ่งฮะไปครับตรงนี้โอ้โหใส่แฟลชประกายแสงครับปาดไปแล้วก็ซูเปอร์ลอยดาร์กชัยติด stun ครับเป็นไงครับ combo ไล่ stun ครับ combo ไล่ stun นะเพราะว่าภูริภูริมีอาวุธเฉพาะแล้วมัน stun สองตัวฮะในแถวแล้วราชาทะเลลึกไล่ ulti นะครับผมแล้วภูริมันก็ไล่ ulti ตามทาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมเป็นไงโหดไหมเป็น combo ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะตรงนี้ฮะ แล้วเราได้ใช้ตัวฟรีๆด้วยฮะและมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจฮะ คือผมไม่มีโอกาสได้อัดคลิปเท่าไหร่แต่ว่า จะมาบอกในคลิปนี้แล้วกันคือถ้าปล่อยให้ฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามมันมา เราสามารถใช้ผลของฟินิกแมน passive ฟินิกแมนในการชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเราได้ด้วยนะผมเคยพลิกกลับมาชนะได้ ก็เพราะฟินิกแมนด้วยนะ ภูริไปเก็บฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามมาชุบชีวิตโกลิบาสฝั่งผมขึ้นมาน้ำเขียวเนื้อๆแต่ขาจะชนะเลยเคยมีนะครับเออแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับแต่นี่ฮะโชว์ความโหดของภูริฮะ คือ ฝั่งตรงข้ามคือถ้าไม่มีเมทัลไนท์เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าไงไม่มีตัวแก้ทาง stun อ่ะคือยังไงก็แพ้ คือ ผมเปิดทีหลังผมก็ชนะได้นะเพราะว่า ตาเมื่อกี้ผมเปิดทีหลังแล้วไป stun โซนิกเขาเออ ไป stun พวกตัว buff ความเร็วฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเกิดไม่ได้แบนโซนิกนะเออนี่ฮะภูริอัดหน้าไปที่ ซูเปอร์ลอยดักชายก็ระเบิดเพี้ยนี่ฮะโอ้โหแล้วดูม้าเหล็กของเราฮะม้าเหล็กม้าเหล็กแบบเม็ด gem เยอะจัดๆเลยฮะม้าเหล็ก gem เยอะจัดแล้วได้ซูเปอร์ลอยดักชายโมเมนตัมกระย่ำหม่อมไปโอ้โหตรงนี้ บอกเลยว่า combo นี้คือ stun รัวๆแทบไม่ต้องเล่นนะอีกฝ่ายฮะต่อให้โกลิบาของเราตายไปแล้วนะฮะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันติด stun ไง พอมันติด stun ทำไงฮะ ทำไงฮะยอมแพ้ดิฮะรออะไรใช่ไหม <laughs> ใครจะไปยอมตรงนี้เออเขามีโอกาสชนะอยู่นะ เซตหยอมาหนึ่งทีโอ้โหแล้วนี่ฮะโซนิกทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับลงไปนอนแล้วนี่กาซานายใส่แฟลชประกายแสงที่ติด stun อยู่ครับสวยงามจัดๆจริงๆฮะตรงนี้แล้วซอมบี้แมนของเราได้เปิดก่อนครับเพราะฉะนั้นไปกันต่อครับตรงนี้ครับ ไปครับแล้วก็ไล่ ulti ไหมเนี่ยมันไม่ไล่อีกแล้ว <laughs> โอเคแฟลชประกายแสงติด stun นะครับเราก็เลยได้ใช้ ปุริ ulti ใส่ซูเปอร์ลอยอีกทีหนึ่งแล้วก็แฟลชประกายแสงก็ติด stun อีกทีหนึ่งฮะเป็นไง combo นี้อาขี้โกงจัดๆเลยฮะตรงนี้เอาละครับปาดไปตรงนี้ได้แฟลชประกายแสงมาใช้นะ โอเคฮะแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงแม่อยากได้ซูเปอร์อลอยดาร์กชายมากกว่ามันมันเน้นมันเน้นที่ ผลของตัวสุดท้ายที่เรา ulti ไปนะฮะไล่ ulti ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะ นี่ฮะม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงโอ้โหเละเละแน่นอนฮะบอกเลยว่าเละแน่นอนฮะตรงนี้โอ้โหมันจริงๆมันจริงๆนี่ฮะปูริ ulti ใส่ม้าเหล็กอีกทีนึงฮะ โอ้โหติด stun ฮะไม่ต้องเล่นฮะฝั่งตรงข้ามฮะบอกเลย ไม่ต้องเล่นนะ ไม่ต้องเล่นนะฝั่งตรงข้ามนี่ฮะตายไปเองฮะ แล้วก็แฟลชประกายแสงกลับเข้ามาในสนามหรือยังยังฮะต้องให้ตัวอีกตัวนึงตายก่อนฮะแฟลชประกายแสงถึงกลับเข้ามาในสนามแล้วก็โดนฮะยังติด stun อยู่ด้วยนะกลับมาในสนามก็ยังติด stun นะฮะ คือยอมแพ้ไปเลยเดี๋ยวฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์ฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ